สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูเนยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องตัวกลางของแสงตอนที่หนึ่งนะคะ ถ้าอยากรู้แล้ววันนี้ครูเนยเนี่ยมาพร้อมกับกิจกรรมอะไรบ้างนั้นเนี่ยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลย ค่ะกิจกรรม แรกในวันนี้นะคะ คือกิจกรรมหนูอยู่กลุ่มใคร นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะครูก็อยากให้นักเรียนนะคะหยิบใบกิจกรรมที่หนึ่งขึ้นมานะคะ เรื่องแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ค่ะโดยในใบกิจกรรมนี้นะคะ จะมีคำชี้แจงอยู่ว่าให้นักเรียนนะคะ จัดประเภทของแหล่งกำเนิดแสงให้ถูกต้องนะคะ โดยในใบกิจกรรมนี้นะคะ จะมีแสงทั้งหมดแปดอย่างด้วยกันนะคะแปดรูปเลยนะคะอ่าเรามาดู แสงแรกกันเลยนะคะ แสงแรกนั่นคือแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ แสงที่สองนะคือแสงจากไฟแช็กนะคะ แสงที่สามนะคะ แสงจากไฟฉายนะคะ แสงที่สี่นะคะ แสงจากหิ่งห้อยนะคะ แสงที่ห้านะคะ แสงจากดาวนะคะ แสงที่หกนะคะ แสงจากฟ้าแลบนะคะ แสงที่เจ็ดนะคะ แสงเทียนนะคะ และแสงสุดท้ายนะคะ แสงจากไม้ขีดไฟนั่นเอง อ่า ทีนี้เรามาดูข้อคำถามนะคะ ในใบกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งเขาถามว่านักเรียนนะคะ จัดประเภทของแหล่งกำเนิดแสงได้กี่ประเภทแล้วก็อะไรบ้างนะคะ นักเรียนนะคะก็พิจารณาจากรูปนะคะ ด้านบนทั้งหมดแปดรูปนะคะ แล้วก็พิจารณาว่า เราเนี่ยสามารถจัดประเภทของแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยได้กี่ประเภทแล้วก็อะไรบ้างนะคะ ตอบลงไปในข้อที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาที่ข้อคำถามข้อที่สองกันเลยนะคะคำถามข้อที่สองเขาถามว่า แหล่งกำเนิดแสงที่นักเรียนจัดประเภทไว้เนี่ยแต่ละประเภทเนี่ย มีแสงจากอะไรบ้างนะคะ นักเรียนนะคะก็เอาประเภทนะคะที่อยู่ในข้อคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ลงมาใส่ในข้อคำถามข้อที่สองนะคะ แล้วก็พิจารณาว่าแสง ทั้งหมดแปดรูปด้านบนเนี่ย เราสามารถ จัดประเภทให้อยู่ในประเภทอะไรได้บ้างนะคะ อ่าเดี๋ยว นะคะครูนะคะก็อยากให้นักเรียนนะคะหยุดวิดีโอนะคะ แล้วก็ไปตอบคำถามกันนะคะ อ่า หยุดวิดีโอแล้วก็ไปตอบคำถามได้เลยค่ะ อ่าตอนนี้นักเรียนก็น่าจะ ตอบคำถามกันครบทุกคนแล้วนะคะ เรามาดูคำตอบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง นักเรียนจัดประเภทของแหล่งกำเนิดแสงได้กี่ประเภทแล้วก็อะไรบ้างนะคะ ไหนบอกครูซิว่านักเรียนเนี่ยจัดได้กี่ประเภทคะ อ่าถูกต้องได้ทั้งหมดสองประเภทอ่าแล้วทีนี้ได้แก่อะไรบ้างเอ่ย อ่าถูกต้องก็ได้แก่หนึ่งแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาตินะคะสองนะคะแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนั่นเอง ทีนี้คำถามข้อที่สองแหล่งกำเนิดแสงที่นักเรียนจัดประเภทไว้แต่ละประเภทเนี่ยมีแสงจากอะไรบ้างคะ อ่าก่อนอื่นเลยก็มีหนึ่งนะคะแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาตินะคะได้แก่อะไรบ้างเอ่ยนักเรียน อ่าถูกต้องก็ได้แก่แสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากหิ่งห้อย แสงจากดาว แล้วก็แสงจากฟ้าแลบนั่นเองอ่าทีนี้ สองแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่อะไรบ้างเอ่ยนักเรียน อ่าถูกต้องได้แก่แสงจากไฟแช็กแสงจากไฟฉาย แสงจากเทียน แล้วก็แสงจากไม้ขีดไฟนั่นเองโอ้เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะครูนะคะก็อยากให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะโดยคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนนะคะเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะโดยการทำเครื่องหมายกากบาทนะคะ ในแบบทดสอบก่อนเรียนนี้นะคะมีทั้งหมด สิบข้อด้วยกันนะคะนักเรียน อ่า ครูนะคะอยากให้นักเรียนนะคะหยุดวิดีโอนะคะแล้วก็เลือกตอบคำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะทั้งหมดสิบข้อค่ะ ทำได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นักเรียนก็น่าจะ ตอบคำถามกันครบทุกคนแล้วนะคะ ค่ะต่อมานะคะ มีชื่อกิจกรรมว่า The Gang ของหนูนะคะ ค่ะ ไหนนักเรียนลองบอกครูสิคะว่ารูปที่ตอนนี้นักเรียนเห็นน่ะคือรูปของอะไรคะ อ่าถูกต้องเป็นรูปกระเป๋านักเรียนนะคะอ่ารูปถัดมาค่ะอ่ารูปอะไรเอ่ยนักเรียน อ่าถูกต้องรูปขวดพลาสติกใส อ่ารูปต่อมารูปอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องรูปถุงพลาสติกใสนะคะ และต่อมารูปอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องรูปขวดพลาสติกขุ่น นะคะ ต่อมานี่คือรูปอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ป สี่ นั่นเองอ่ารูปต่อมารูปอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องรูปเสื้อกันฝนแบบบางนะคะ จากที่นักเรียนได้ดูรูปเมื่อกี้นะคะทั้งหมดหกรูปนะคะนักเรียนนะคะคิดว่าเรานะคะสามารถจัดประเภทวัตถุตามประเภทตัวกลางของแสงได้อย่างไรบ้างคะ อ่า ค่ะต่อมานะคะครูนะคะอยากให้นักเรียนนะคะหยิบใบกิจกรรมที่สองขึ้นมานะคะเรื่องตัวกลางของแสงนะคะ โดยในใบกิจกรรมนี้นะคะมีคำชี้แจงอยู่ว่าให้นักเรียนนะคะจัดประเภทของวัตถุให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมี วัตถุอยู่ทั้งหมดหกรูปด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีข้อคำถามทั้งหมดสี่ข้อนะคะในใบกิจกรรมนี้นะคะ ข้อคำถามข้อที่หนึ่งนะคะก็ถามว่าตัวกลางโปร่งใสเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะคะ นักเรียนนะคะก็พิจารณานะคะรูปทั้งหมดหกรูปนะ คะว่าวัตถุชิ้นใดเนี่ยที่จะเป็นตัวกลางโปร่งแสงได้บ้างนะคะ และข้อที่สองนะคะถามว่าตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะคะ นักเรียนนะคะก็พิจารณาจากรูปทั้งหมดหกรูปด้านบนนะคะว่าวัตถุชิ้นใดเนี่ยสามารถเป็นตัวกลางโปร่งแสงได้บ้างนะคะ และข้อข้อต่อมานะคะข้อที่สามนะคะ วัตถุทึบแสงได้แก่อะไรบ้างนะคะ นักเรียนนะคะก็พิจารณาจากรูปทั้งหมดหกรูปนะคะว่าวัตถุชิ้นใดเนี่ยสามารถเป็นวัตถุทึบแสงได้บ้างนะคะ และข้อสุดท้ายข้อสี่นะคะ นักเรียนคิดว่าตัวกลางของแสงแต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ นักเรียนก็ใส่ตามความคิดของนักเรียนได้เลยนะคะ อ่าระหว่างนี้นะคะครูก็อยากให้นักเรียนนะคะหยุดวิดีโอแล้วก็ตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อนี้เลยนะคะ ค่ะตอนนี้นักเรียนก็น่าจะตอบคำถามครบทั้งสี่ข้อแล้วนะคะ เราไป กิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ กิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมหนูน้อยนักทดลองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ที่ครูนะคะ ได้บอกกับนักเรียนให้เตรียมใน สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็จะมี หนึ่งนะคะกระเป๋านักเรียนนะคะสองนะคะขวดพลาสติกใสนะคะสามนะคะถุงพลาสติกใสนะคะสี่นะคะขวดพลาสติกขุ่นห้านะคะหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ป สี่นะคะหกนะคะเสื้อกันฝนแบบบางเจ็ดนะคะไฟฉาย และแปดนะคะไม้บรรทัดนั่นเองเรานะคะจะนำอุปกรณ์พวกนี้นะคะมาทดลองดูว่า เมื่อที่นักเรียนได้ทำ ใบกิจกรรมที่สองนั้นเนี่ย นักเรียนเนี่ย ตอบกันถูกหรือไม่นะคะ ค่ะต่อมานะคะครูนะคะอยากให้นักเรียนนะคะหยิบใบความรู้ที่หนึ่งขึ้นมานะคะเรื่องตัวกลางของแสงนะคะโดยในใบความรู้นี้นะคะจะมีทั้งหมด สองหน้าด้วยกันนะคะนักเรียน อ่าโดยในใบความรู้นี้นะคะก็จะบอกอ่าขั้นตอนในการทดลองหาตัวกลางของแสงของวัตถุนั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนเลยนักเรียน อ่าถูกต้องมีทั้งหมดห้าขั้นตอนอ่าขั้นตอนแรกว่าอะไรบ้างเอ่ยนักเรียน อ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะนำวัตถุที่ต้องการนำมาทดลองนะคะวางตั้งไว้บนพื้นราบนะคะ อ่าแต่ทีนี้เขามีหมายเหตุไว้นะคะว่าถ้าหากวัตถุชิ้นใดนะคะไม่สามารถตั้งได้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำข้อสองข้อสามและข้อสี่จนเสร็จแล้วจึงกลับมานะคะหยิบปลายวัตถุนั้นตั้งขึ้นนะคะอ่าเรามาดูข้อสองกันเลยข้อสองเขาว่าอะไรบ้างคะนักเรียน อ่าข้อสองนะคะให้นักเรียนนะคะนำไฟฉายนะคะหันหน้าไปทางวัตถุนะคะตามรูปเลย อ่าแล้วข้อที่ขั้นตอนที่สามคืออะไรนักเรียน อ่าวางไฟ ฉายบนพื้นราบนะคะ ห่างจากวัตถุ สิบ เซนติเมตร โดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ เป็นเครื่องมือในการวัดระยะห่างนั่นเอง อ่า ต่อมาขั้นตอนที่สี่ เปิดไฟฉาย แล้วไปยืนหลังวัตถุ สังเกตแสงที่ผ่านที่ทะลุผ่านวัตถุนะคะ นักเรียน ห้านะคะ ขั้นตอนสุดท้าย เมื่อเราสังเกตแสงที่ทะลุผ่านวัตถุแล้วนะคะ เราก็ต้องทำไมด้วย อ่า บันทึกผลการทดลองว่า อ่า แสงที่เราพบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ อ่า แล้วในเป็นความรู้นี้นะคะ ก็ได้บอกประเภทตัวกลางของแสงไว้ด้วยนะคะ มีทั้งหมดกี่ประเภทเลย อ่า มีทั้งหมดสามประเภทนะคะ ประเภทแรกนะคะ ตัวกลางโปร่งใสนะคะ ตัวกลางโปร่งใสเนี่ยจะให้แสงนะคะผ่านได้ทั้งหมดนะคะ มองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ ได้ชัดเจนเลยทีเดียว อ่า และประเภทที่สองนะคะ คือประเภทตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยก็จะให้แสงนะคะ ผ่านได้บ้างนะคะ มองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยได้ไม่ค่อยชัดเจนนะคะ อ่า และประเภทตัวกลางของแสงสุดตัวสุดท้ายนะคะ คือวัตถุทึบแสงนั่นเอง วัตถุทึบแสงนะคะ จะไม่ให้แสงนะคะผ่านไปได้เลยนะคะ เรานะคะจะมองไม่เห็นสิ่งต่างๆเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อนักเรียนนะคะทำทำการทดลองแล้วนะคะ ครูนะคะก็อยากให้นักเรียนนะคะ หยิบใบกิจกรรมที่สามขึ้นมานะคะ อ่า ใบกิจกรรมที่สามเนี่ยมีชื่อเรื่องว่าตัวกลางของแสงสองนะคะ คำชี้แจงนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะทำการทดลองนะคะ แล้วก็จดบันทึกผลการทดลองลงในใบกิจกรรมนี้เลยนะคะ อ่า โดยในใบกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีอ่า ข้อคำถามอยู่ว่าหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ วัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้มากนะคะ คือวัตถุอะไรบ้างนะคะ สองนะคะ ข้อที่สองนะคะ วัตถุที่ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนเนี่ย คือวัตถุอะไรบ้าง อ่า ข้อที่สาม วัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่าน คือวัตถุอะไรบ้าง อ่า ข้อที่สี่นะคะ นักเรียนนะคะ จัดประเภทของวัตถุได้กี่ประเภท แล้วก็อะไรบ้าง นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนในการทำการทดลองของนักเรียนอ่ะ มีวิธีการอย่างไร นักเรียนก็ใส่ รายละเอียดลงมาในข้อที่ห้าได้เลยนะคะ ค่ะ ครูนะคะก็อยากให้นักเรียนนะคะ หยุดวิดีโอนะคะ แล้วก็ไปทำการทดลองนะคะ แล้วก็บันทึกผลการทดลองลงในใบกิจกรรมที่สามนี้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็น่าจะทำใบกิจกรรมที่สามเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อย อ่า นักเรียนเรามากิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าฉันคือตัวกลางของแสงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูนะคะ อยากให้นักเรียนนะคะ หยิบใบกิจกรรมที่สี่ขึ้นมานะคะ ที่มีชื่อเรื่องว่าตัวกลางของแสงสามนะคะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ อ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวกลางโปร่งใสเนี่ยมีลักษณะอย่างไร อ่าข้อที่สองนะคะตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยมีลักษณะอย่างไร และข้อคำถามข้อสุดท้าย วัตถุทึบแสงเนี่ยมีลักษณะอย่างไรค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ หยุดวิดีโอแล้วก็ตอบคำถามลงในใบกิจกรรมที่สี่เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็น่าจะทำ นักเรียนก็น่าจะตอบคำถามในใบกิจกรรมที่สี่ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับใบกิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่นักเรียนได้ทำไปทั้งหมดสี่ใบกิจกรรมนะคะ ครูนะคะ ก็อยากให้นักเรียนนะคะทำแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาในทางไลน์นะคะ แล้วก็กิจกรรมในวันนี้ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ